สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมถาวร.บอนสีนะครับมีบอนสีไซส์ใหญ่ๆครับมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับวันที่6นะครับเมื่อวานนี้วันที่5นะครับเป็นวันพ่อนะครับเป็นวันหยุดนะครับ นี่ครับ มีบอนสีไซส์ใหญ่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ มาแบ่งปันนะครับวันนี้ครับ ก็ค่าจะส่งนะครับยังเหมือนเดิมครับค่าจะส่งไปรษณีย์นะครับไปส่งไปรษณีย์ EMX นะครับ ค่าจะส่งเหมากี่ต้นกี่กระถางก็ได้นะครับ50 บาทนะครับคนที่สะดวกในการโอนนะครับก็50 บาทครับแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทาง service นะครับ ค่าจะส่งก็คือ70 บาทครับ นี่ครับ เบอร์ติดต่อก็สามารถทัก add ไลน์เข้ามาได้นะครับเบอร์ครับ0849786818นะครับวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวแนะนำไม้ก่อนเลยนะครับ เราเริ่มกันเลยครับ เอาเริ่มกระถางแรกยังอยู่เลยครับนี่ครับ ดารานพรัตน์นะครับเป็นไม้ประกวดสวยๆอย่างนี้นะครับหลอดใหม่ก็มาสวยนะครับ ก็ราคาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ350 บาทนะครับ สวยๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นไม้แรกอย่างนะครับ นี่ครับ เป็นพระธาตุวายโยนะครับนี่ครับ โตขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับพระธาตุวายโยครับ สวยๆเลยครับ ราคา300 บาทนะครับพระธาตุวายโยนะครับยังเป็นไม้แลอยู่นะครับ สวยๆเลยครับราคา300 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้เลยครับเดี๋ยวแป๊บผมขยับเห็นเขาถามหากันอยู่นะครับ มาต่อทางนี้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะครับนี่ครับด่างลายปลาคาร์ฟเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับอยู่ในกระถาง5นะครับ ไม้สูงขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็สวยนะครับ เป็นเจ้าปอแก้วนะครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้ราคา200 บาทนะครับ เจ้าปอแก้วนะครับ ด่างนะครับด่างลายปลาคาร์ฟอย่างนี้นะครับ สวยๆเลยครับราคา200 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพรหมพิมานนะครับอันนี้ราคาเบาๆแล้วครับ80 บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็นพันดาวนะครับอันนี้ก็80 บาทเท่านั้นครับ มี2กระถางนะครับยังอยู่นะครับ นี่ครับกระถางที่2นะครับราคา80 บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็นเพชรราชานะครับเป็นบอนป้ายอย่างนี้นะครับ สวยๆนะครับราคา100 บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็น บอนใบ เหมือนใบไผ่นะครับเป็น กัดสีสวยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพูนนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับอันนี้มีราคานิดนึงครับ นี่ครับ อันนี้ขอ250 บาทเท่านั้นครับ หลวงพ่อพูนนะครับอยู่ในกระถาง5นะครับ นี่ครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทพสายลุงนะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับอันนี้ขอ130 บาทนะครับนี่ หลอดใหม่มาเหลืองเลยนะครับ130 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นพรเจ้าสัวนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ อันนี้ขอ 80 บาทเท่านั้นครับ ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้เป็นตับเดือนนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีอยู่ 2 กระถางนะครับ ราคากระถางละ 80 บาทครับนี่ครับ2กระถางนี่กระถางที่2นะครับ ราคา 80 บาทครับ เดี๋ยวมาชมทางนี้ต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นเพชรบ้านปทุมนะครับ นี่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ใบนี้ก็ยังโดนไม้เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ สวยๆไซส์ใหญ่ๆครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ นี่ครับเพชรบ้านปทุมนะครับ อันนี้ขอ 150 บาทนะครับ มี 2 กระถางนะครับ อันนี้กระถางที่1นะครับ ใบมีตำหนินิดนึงขอคนรับได้นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่ครับ150 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ไก่ครับ ไก่เศรษฐีนะครับ เป็นพุ่มๆอย่างนี้เลยครับนี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับชื่อดีนะครับ ไก่เศรษฐีนะครับ สวยนะครับนี่ครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ สวยๆอย่างนี้ครับ สวงพุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่กระถางที่1นะครับ สวยนะครับ ไก่เศรษฐีนะครับ ราคา 150 บาทนะครับ มี3กระถางนะครับ วันนี้มีมา3กระถางครับ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ เป็นพุ่มๆอย่างนี้เลยครับ ไก่เศรษฐีนะครับ ชื่อดีนะครับ เป็นเศรษฐีไก่เศรษฐีนะครับ ราคา 150 บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้กระถางที่3นะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ ราคากระถางละ 150 บาทนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับ พอเอาไปเลี้ยงได้นะครับ มีทั้งหมด3กระถางนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ เป็นพุ่มๆเลยนะครับ ราคา 150 บาทนะครับ อันนี้เป็นหลวงราชนะครับ หลวงราชเสน่หานะครับ นี่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ อันนี้ขอราคา 80 บาทครับต่อ1กระถางนะครับ นี่ครับกระถางที่1ครับ อันนี้กระถางที่2นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ อันนี้กระถางที่3นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ ราคากระถางละ 80 บาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ก็ไม้ไซส์ใหญ่เลยครับ อันนี้เป็น สุโขทัย2นะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับมีอยู่ 3-4 กระถางนะครับ สวยๆเลยครับกัดสีสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ราคากระถางละ 80 บาทเท่านั้นครับนี่ครับ ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้เอาออกมาแค่4กระถางนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ สุโขทัย2นะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ ราคากระถางละ 80 บาทเท่านั้นครับ เอามาต่อทางนี้ครับ เดี๋ยวผมขยับไม้นิดนึงนะครับ ไม้นี่ก็ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ ตอนแรกเป็นนางพิ้วนะครับ แต่ทีนี้มาเลยกลายเป็นกวนอูไปแล้ว <coughs> กลายเป็นกวนอูไปแล้วครับ นี่ไซส์ใหญ่ๆไปเลยครับนี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับอยู่ในกระถาง6นะครับ นี่ครับไม้นี่เลี้ยงมานานแล้วนะครับ น่าจะเป็นกวนอูแล้วนะครับ เงากวนอูแล้วนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ราคากระถางละ 150 บาทครับ ไซส์ใหญ่ๆเป็นฟอร์มกอเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจับให้ดูชัดๆนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ 150 บาทนะครับไซส์ใหญ่นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็ไม้ไซส์ใหญ่อีกอย่างครับเป็นชายชนนะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ ป้ายลึกๆอย่างนี้เลยนะครับนี่หลอดใหม่ก็กำลังจะกลางครับ สวยครับไม้อย่างนี้สวยมากนะครับ ราคากระถางละ150 บาทนะครับ มี2กระถางนะครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ป้ายลึกๆเลยนะครับราคา150 บาทไม่แพงนะครับไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ ผมพูดลิ้นรวยครับขออภัยด้วยนะครับ นี่ชายชนอีกต้นนะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ ราคา150 บาทนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับป้ายลึกๆอย่างนี้เลยนะครับ มี2กระถางนะครับราคากระถางละ150 บาทนะครับ นี่ครับราคาก็สมตัวนะครับ เอามาต่อทางนี้เลยครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์อินทรชิตหน้าทองนะครับเป็นไม้แยกหน่อครับไม้กำลังโตสวยมากครับ หน้าสวยนะครับอินทรชิตหน้าทองนะครับ นี่ครับเป็นยักษ์อินทรชิตหน้าทองนะครับอันนี้ขอราคา200 บาทนะครับ ต่อหนึ่งกระถางนะครับราคาก็เบาๆนะครับ นี่ครับอินทรชิตหน้าทองนะครับสวยๆเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เป็นไม้เก่าๆแล้วนะครับเป็นยักษ์อินทรชิตหน้าทองครับมี2กระถางนะครับอันนี้กระถางที่1นะครับ อันนี้กระถางที่2ก็สวยนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับราคา200 บาทนะครับวันนี้ครับคลิปนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับเดี๋ยวส่องให้ดูชัดๆครับ อันนี้เป็นยักษ์เหมือนกันครับนี่ครับอันนี้ยักษ์ลนพักนะครับอันนี้มี2ต้นใน1กระถางนะครับ นี่ครับยักษ์ลนพักนะครับ ตระกูลยักษ์นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ มี2ต้นนะครับอันนี้ขอ150 บาทนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> ขออนุญาตอายนิดนึงครับ อันนี้ได้มาในนามอสูรนิ้วเพชรนะครับ นี่ครับราคาก็150 บาทนะครับ ได้มาจากสวนมานะสายลมนะครับ ราคา150 บาทนะครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์ทศกัณฐ์นะครับต้นใหญ่ๆกัดสีสวยอย่างนี้เลยครับ อันนี้ขอราคา100 บาทเท่านั้นครับ นี่ครับ กระถางที่2นะครับสวยๆเลยครับ อันนี้กระถางที่3นะครับกัดสีอย่างนี้เลยครับ ราคา100 บาทเท่านั้นครับ อันนี้กระถางที่4นะครับดูกัดสีนะครับความกัดสีนะครับ ราคาเบาๆครับ100 บาทเท่านั้นครับ <coughs> อันนี้เป็นหนุมานอมพระพานะครับ นี่ครับกัดสีชมพูชมพูอย่างนี้เลยครับ อันนี้ราคา80 บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็นหนุมานครับเป็นหนุมานหักด่านนะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับราคาก็80 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ มีตับรามเกียรติ์มีตระกูลยักษ์นะครับมีมา2-3ยักษ์นะครับวันนี้ครับ ชายชนก็สวยนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ <coughs> นี่ครับวันนี้มีไม้ไซส์ใหญ่ๆมาเยอะนะครับ เดี๋ยวมาต่อทางนี้เลยครับ อันนี้ได้มาในนามเจ้าสาวนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ป้ายอย่างนี้ครับติดป้ายมานะครับ แต่ป้ายน้อยหน่อยแต่ก็ป้ายนะครับ อันนี้ขอราคา100 บาทครับไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับ ราคาก็เบาๆนะครับ เป็นเจ้าสาวนะครับ แต่จะป้ายหลุดมั่ง <laughs> ติดมั่งครับ แต่มาในนามเจ้าสาวนะครับ สวยๆเลยครับ ราคา100 บาทเท่านั้นครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์นะครับ สวยๆไม้ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ราคา100 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นฉัตรธินกรนะครับนี่ครับ ไม้ทรงพุ่มๆนะครับ กัดสีนะครับ ราคา120 บาทนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ อันนี้ ได้มาน่าจะเป็นในนามลูกไม้ครับตีเป็นลูกไม้นะครับ อันนี้ราคา50 บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็นหนุมานหักด่านนะครับ อันนี้ก็80 บาทครับ อันนี้เป็นหนุมานครับหนุมานออกศึกนะครับ ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สูงหน่อยครับ80 บาทครับ อันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับ สวยๆป้ายๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆครับไปอัพกระถางได้นะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูราคานิดนึงนะครับ อันนี้ เขาจดราคามาให้แล้วนะครับ ราคากระถางละ80 บาทครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ เห็นนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นรัศมีเงินนะครับนี่ครับ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับ ราคาก็เบาๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ขอดูราคานิดนึงนะครับ โอเคครับเขาบอกมานะครับ ราคา110 บาทนะครับ เป็นรัศมีเงินครับ เป็นบอนป้ายที่สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขยับไม้มาให้ดูชัดๆดีกว่าดีครับ อย่างนี้นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นพรหมพิมานนะครับแหมใบบอนไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ พรหมพิมานนะครับนี่ครับ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับอยู่ในกระถาง5นะครับนี่ครับ พรหมพิมานนะครับ กระถางนี้สวยนะครับ อันนี้ขอ170 บาทนะครับเขาจดมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาต่อครับนี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขยับไม้นิดนึงอันนี้ได้มาในนามดอนเจดีนะครับนี่ครับสวยๆครับ เป็นบอนทรงลายกระดูก สีเขียวนะครับ นี่ครับดอนเจดีนะครับไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ อันนี้ขอราคาครับเขาขอราคามาครับ300 บาทนะครับ <coughs> มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ก็ตีเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ใบยาวๆนะครับนี่ครับสวยๆแล้วครับ ราคากัดสีครับ ราคากระถางละ80 บาทเท่านั้นครับ สวยๆเลยครับ อันนี้ได้มาในนาม เกาะเกร็ดนะครับ นี่ครับ ป้ายเหลืองๆเลยครับ แต่ยังไม่ได้อัพกระถางนะครับ อัพกระถางไม่ทันนะครับเพิ่งได้มานะครับ อันนี้ราคา150 บาทนะครับเกาะเกร็ดนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ครับ มีแข้งแผงออกไปมีแข้งนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับ ลูกไม้ครับ ราคา150 บาทเท่านั้น เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ อยู่ในกระถาง4ไม้อัพกระถางยังไม่ทันนะครับ ก็ไปอัพกระถางต่อเอานะครับ ราคากระถางละ80 บาทเท่านั้นครับนี่ครับ ราคาก็เบาๆนะครับ พอไปเลี้ยงได้นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ ไม้ไซส์ดีๆใหญ่ๆเลยนะครับ ราคากระถางละ80 บาทครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้ครับ ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลยครับ เบอร์ครับ084ครับ978 6818นะครับ เบอร์นี้สามารถทักไลน์เข้ามาขอชมต้นไม้ได้นะครับ มีต้นไม้สวยๆยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับ ราคาก็ตามในคลิปนะครับ จดไว้ นะครับ พอดีผมถ้าเกิดทักเข้ามาก็ต้องมาดูย้อนหลังต่อครับ เพราะว่าไม่สามารถจำได้เพราะหลายต้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอ ขอบคุณมากครับที่รับชมจบคลิปนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามช่องถาวร.บอนสีด้วยครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ